หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 ต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by OAT บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับ ก็เป็นทีม full ทีมชาติบราซิลนะในงบที่ต้องบอกว่าก็เยอะอยู่นะ 120,000 ล้านนะครับนะ full ทีมชาติบราซิลของเรานะก็ช่วงนี้นักเตะบราซิลคือจะบอกว่า มีตัวเก่งๆเยอะเลยนะพวก PSPL นี่ก็มีอย่างริชาริสันพวกลาพินยาอะไรประมาณนี้นะก็ คือบราซิลปัจจุบันช่วงนี้คือเป็นตัวที่บอกเลยว่าเก่งหลายตัวมากเลยนะครับนะก็เดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจัดกันนะว่ามีใครกันบ้างนะสำหรับ full ทีมชาติบราซิลของเรานะครับไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นนักเตะที่เราจะจัดกันนะ full ทีมชาติบราซิลก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะงบเราจัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็เอามาให้ดูนักเตะกันว่าจัดตัวไหนกันบ้างเนาะก็มี เนย์ม่าร์นะคือมันจะเป็นบราซิลเน้นปัจจุบันมากกว่านะเพราะปัจจุบันแม่งก็เก่งเหมือนกันนะในงบ120,000นะครับ นี่ก็จัดเป็นเนย์ม่าร์ปี BTB มาเนาะก็เนย์ม่าร์ปีนี้มันเนย์ม่าร์เนี่ยเราเอาจะมาเล่นกลางรุกนะครับเราจะเอามาเล่นกลางรุกเนาะเพราะมันเล่นได้นะครับสำหรับ full บราซิลนี่เนย์ม่าร์เล่นกลางรุกก็โอเคเหมือนกันนะครับนะ เพราะปีกซ้ายมีวินิซิอุสอะไรไงปีกขวาก็ลาฟินยาอย่างนี้นะก็เนย์ม่าร์ก็กลางรุกก็ไม่ขี้เหร่นะเล่นดีเหมือนกันนะครับ นะก็ประมาณนี้นะปี BTB ก็เป็นปีที่มีเลี้ยงบอลเร็วเนาะก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะก็ จัดมาเป็นปีนี้เนาะก็ในราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านนะก็จัดมาแล้วนะครับเนย์ม่าร์ ตัวต่อมานะวินิซิอุสนะครับปีกซ้ายนะแม่งโคตรแพงเลยนะ stat 113 30,000 ล้านเลยนะวินิซิอุสนะครับแล้วมันเก่งจริงด้วยนะเพราะพลังแฝงนี่ให้มาครบถ้วนเลยนะสำหรับการเล่นปีกเนาะ วินิซิอุส21 UCL นะพลังดีจัดๆเลยนะครับพลังแฝงก็โอ้โหให้มันล้นอะนะ ประมาณนี้นะแต่ข้อเสียนิดนึงคือมันบางนะวินิซิอุสที่เหลือมันเล่นดีหมดเลยนะความเร็วความคล่องนะการยิงปั่นอะไรนี้ได้อยู่แล้วนะครับ นะก็ จัดมาในราคา 30,000 นี่แหละนะโคตรแพงนะแต่ก็คือคุ้มนะเพราะวินิซิอุสมันเอาเรื่องอยู่แล้วนะใน full ทีมชาติบราซิลเนาะ นะแล้วก็กองหน้าครับทีเด็ดเลยนะครับตัวตึงนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะนี่คือริชาริสัน SPL นะครับ stat 111นะแต่ว่าราคาไปที่ 15,000 ล้าน 16,000 ล้านแล้วโคตรแพงนะครับ <laughs> นะแต่ตัวนี้ข้อดีคือมัน2เท้านะแล้วเอามาเล่นกองหน้าเลยนะในทีมชาติบราซิลปัจจุบันก็ ริชาริสันนี่แหละที่เป็นกองหน้าเนาะ ก็พลังนี่ถือว่าใช้ได้นะมีความเร็ว speed ต้นดีนะแล้วก็เรื่องการโหม่งการยิงประตูนี่ได้อยู่แล้วนะ พลังแฝงการเลี้ยงผ่าน header เลี้ยงเร็วนะก็ใส่ finesse shot ให้มันก็จบแล้วนะก็คมแล้วนะสำหรับ ริชาริสันเนาะถือว่าเอาเรื่องอยู่นะพลังยิงก็เยอะด้วยนะยิงแรงนะครับ ก็จัดมาเรียบร้อยแล้ว 13,000นะโคตรแพง นะแล้วก็ตัวต่อมาครับตัวนี้ก็ทีมชาติบราซิลไม่มีเขาไม่ได้นะมหาเทพเฟร็ดนะครับนะก็จัดมาเป็นที่บวก6แล้วกันนะปัจจุบันเนาะ นะครับก็เป็น ปี21 UCL บวก6นะครับเฟร็ดก็ปีนี้มันก็ เอาจริงไปเล่นจริงอะดู stat เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่พอเล่นจริงมันเล่นดีนะมันวิ่งเข้าบอลดีนะเหมือนทรงประมาณกองเต้นะ แล้วก็ยิงไกลได้ด้วยนะมี long shot taker นะสำหรับเฟร็ดนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะพลังนะราคาที่ประมาณ 1,600 1,700 2,000 ประมาณนั้นนะครับ นะ แล้วก็ปีกขวานะครับราฟินญานะครับ โอ้ตอนนั้นซื้อมาในราคาหมื่นกว่าตอนนี้ราคาลงแล้ววะเหลือ 8,000 ซื้อหมื่นกว่าตอนนั้นนะครับแต่ราฟินญานี่ก็ คือเป็นปีที่นอกจากปี 20 NG ก็ไม่มีเลยนะนอกจากมาเป็นปีนี้นี่แหละ SPL นะครับ พลังแฝงนี่คือดีนะเลี้ยงผ่าน playmaker เลี้ยงเร็ว long shot นะมันยิงเป็นตัวที่ยิงแรงมากเลยนะราฟินญาแล้วปั่นโกงด้วยนะครับลองไปเล่นมาแล้วถือว่าเอาเรื่องเลยนะราฟินญา SPL นะโคตรคุ้มเลยสำหรับ full บราซิล full บาซ่าประมาณนั้นเนาะ full lead อะไรประมาณนี้นะก็สุดยอดเลยนะราฟินญานะครับ ยิงปีกขวาก็มีแอนโทนีนะแต่ว่ารู้สึกว่าอยากลองราฟินญามากกว่านะเพราะราฟินญาก็หน้าเหมือนด้วยแอนโทนีหน้าไม่เหมือนไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็กลางรับคู่เฟสก็คาเซมิโร่นะครับตอนนี้ก็ไป 20,000 ล้านแล้วนะคาเซมิโร่โหราคาขึ้นจัดนะครับ เพราะปัจจุบันมันเล่นฟอร์มดีในแมนยูมันเล่นฟอร์มดีแม่งไป 20,000 เลยนะครับตอนนั้นเหมือนจำได้ว่าซื้อมาประมาณหมื่นกว่าๆนะหมื่นต้นๆนะครับตอนนี้แม่งไป 20,000 แล้วเนาะ ก็คาเซมิโร่ปีนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะ long shot long pass เข้าปะทะนะครับมีความเร็วด้วยนะปีนี้นะ เกมรับนี่เข้าแน่นอยู่แล้วนะคาเซมิโร่ก็พอยิงไกลได้ด้วยเนาะ ประมาณนั้นนะครับคาเซมิโร่ 21U แบ็กซ้ายก็จะเป็นอเล็กซ์เตเลสนะ 21U บวก8เอ้ยบวก6ไม่ใช่บวก8นะ ก็ได้อยู่นะเพราะปีปัจจุบันก็นั่นแหละปัจจุบันก็เตเลสนี่แหละนะที่ถือว่าโอเคเลยนะในแบ็กซ้ายบราซิลเนาะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับเตเลสราคาก็ประมาณ 2,000 ล้านนะ แล้วก็กองหลังนะครับเอเดมิลิเตานะครับ ปี21 UCL นะบราซิลเนี่ยเห็นไหมบราซิลแม่งมีแต่ตัวเก่งทั้งนั้นเลยนะแบบใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะ มิลิเตานี่ก็เร็วแล้วก็เข้าบอลดีด้วยนะมิลิเตานะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 ล้านเนาะ คู่กับมาควินยอสนะครับ22 TS นะ จริงก็เป็นทิโกซิวาก็ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่ามาควินยอสเหมือนจะเร็วกว่านะก็เลย เอาเป็นมาควินยอสมาแล้วกันนะราคาที่ 7,000 ล้านเนาะ22 TS นะครับ ก็เนี่ยปะความเร็ว speed ต้นมัน111แล้วตัวไม่สูงมากนะแต่ว่าเข้าบอลแน่นแล้วก็เร็วนะมาควินยอสก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะ stat ดีมากนะเกมรับนะครับ แล้วก็แบ็คขวาจริงตรงนี้เป็นพวกดานิโลอะไรประมาณนี้นะแต่ลองเห็นตัวนี้พลังแฝงดีนะก็จัดไปเลยเป็นจิลแบโต้นะ นะครับพลังแฝงมีงูด้วยแล้วก็ความเร็วก็ไม่น้อยเลยนะ110กว่านะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเอาไปเล่นดูก็เข้าบอลแน่นดีนะจิลเบโต้ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับ ซื้อมาก็โอเคอยู่นะจิลเบโต้นะ ราคาก็ถูกนะ500-600 ล้านนะครับประมาณนั้น แล้วก็ผู้รักษาประตูนะบราซิลก็ต้องตัวนี้นะครับอาริซงเบเกอร์นะครับ ก็จัดบวก1มาตีบวก5ใช้เรียบร้อยแล้วถือว่าใช้ได้นะแต่ว่า คือประตูอาริซงมันเป็นตัวเล็กไงมัน191เองอะลูกยิงไกลก็คือแบบนะ ก็โดนยิงไกลง่ายหน่อยแล้วเราแค่บวก5ไงมันก็เลยแบบโดนยิงไกลง่ายนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ได้ก็บราซิลก็ต้องมีตัวนี้แหละไม่ตัวนี้ก็เอเดสันประมาณนี้นะสองตัวนี้นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะนักเตะเดี๋ยวเรา ไปดูในทีมกันดีกว่านะว่านักเตะเป็นยังไงนะคืองบมันเหลือด้วยก็ซื้อสำรองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปดูในทีมกันว่าเป็นยังไงเนาะไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น full บราซิลของเรานะครับออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะซื้อนักเตะครบเรียบร้อยแล้วเล่นเรียบร้อยนะเวลตันเรียบร้อยนะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหน้าริชาริสันนะ stat 120ไปแล้วนะครับ full บราซิลนะ หน้าต่ำเอาเนม่าไปเป็นหน้าต่ำแทนนะเพราะ CAM มันก็ได้นะแต่ว่า CF ก็จะดีกว่านะเพราะมันตัวเล็กแบบสอดทะลุช่องอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นะก็จะเป็นเนม่าเป็น CF เนาะปีกซ้ายวินิซิอุสปีกขวาลาฟินยานะครับ กลางก็เฟสกับคาเซมิโร่นะครับซ้ายเตเลสขวาจิลเบโต้เนาะ มาควินยอสกับมินิเตาเป็นหลังคู่นะครับผู้รักษาประตูก็อาริซงนะตีบวก5มาใช้ก็ใช้ได้อยู่ สำรองที่ซื้อมางบมันเหลืออยู่แล้วนะ120,000คือซื้อตัวจริงมันเหลืออยู่แล้วนะครับก็ซื้อเป็น กาเบรียลเฮซุสมานะปัจจุบันก็กาเบรียลเฮซุสนี่แหละนะสำรองริชาริสันเนาะ ลูคัสปาเกต้านะครับนี่ก็กลางลุกได้นะครับคูตินโญ่นี่ก็ได้อยู่นะ กาเบรียลมาติเนลลี่นี่คือเจ้าของดีเขามีอยู่แล้วนะครับ SPL ก็บราซิลเหมือนกันนะกาเบรียลมาติเนลลี่ ฟาบินโญ่นะจริงๆก็คู่กันได้นะแต่ AP มันเกินนะก็เลยเอาเป็นเฟสกับคาเซนะฟาบินโญ่เอาไว้แบบว่าสำรอง CDM กับกองหลังได้นะฟาบินโญ่นะ แล้วก็ดานิโลนะครับ20 UCL นะครับอันนี้เจ้าของดีเขาซื้อมาอเล็กซานโด 18S นะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ นะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวจริงตัวสำรองบราซิลของเรานะครับในงบ120,000นะก็ถือว่า น่าเล่นนะประมาณนั้นนะครับทีมนี้คือแบบ ปัจจุบันบราซิลแม่งนักเตะตัวเก่งมันเยอะมากมันเนี่ยใช้ได้จริงหมดเลยนะแต่ละตัวนะครับนะพลังดีด้วยนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็ไปดู team color กันนะบราซิล11คนก็ OVR บวก3ควบคุมบอลบวก2ความอึดบวก1นะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วเดี๋ยวไปดูแท็กติกกัน แท็กติกทีมก็เป็นประมาณนี้เนาะ คือเกมจะเร็วหน่อยเพราะนักเตะบราซิลมันเร็วมันพิ้วกันอยู่แล้วนะเกมก็จะขึ้นเกมเร็วหน่อยนะครับ แท็กติกนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้เนม่าก็จะสามารถสอดขึ้นไปได้นะมันเป็นแบบ CF ไง วิ่งทะลุช่องขึ้นไปได้สลับกันขึ้นอ่ะ ถ้าเนม่าขึ้นไอ้ตัวนี้ก็จะลงมาถ้าตัวนี้ขึ้นไปเนม่าก็จะลงมารับประมาณนั้นเนาะลงมาจ่าย ก็ถือว่าโอเคเลยนะแผนนี้นะครับ บราซิลมันพิ้วมันเร็วกันอยู่แล้วนะแต่ละตัวเนาะ บทบาทนักเตะก็มาควินยอสกับตันนะเนย์ม่าก็จุดโทษไป เตะมุมก็เตเลสกับจิลเบโตนะฟรีคิกก็เนย์ม่าแล้วกัน stat ฟรีคิกเยอะสุดแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติบราซิลทีมนี้กันนะ ว่าจะเป็นยังไงจะโหดจะโกงขนาดไหนนะครับ ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของทีมชาติบราซิลกันนะครับ ทีมนี้นะก็ช็อตนี้ขึ้นมาครับอีกฝั่ง ส่งเข้ามาถึงข้างในแล้วตรงนี้ยังไง ยึกยักแล้วจีแบโต้จิ้มเลยครับ แล้วช็อตสวนมาแล้วครับเนม่าให้ริชาริสัน ตัวตึงบราซิลครับตัวนี้มาที่เนม่า แล้วแทงต่อลาฟินยาหลุดมาตรงนี้ก็ปั่นขวาเข้าไปครับผมนะโอ้โห คือประตูเขาดึงหนีด้วยนะก็เลยปั่นเข้าไปนะลาฟินยานะคือคลิปนี้คืออัดไว้ตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 10 แล้วนะเพิ่งเขาเรียกเพิ่งว่างมา ทำลงนะครับนะก็ ต้อนรับการไปบอลโลกด้วยนะการเตะฟุตบอลโลกนะครับนะก็จัดทีมบราซิลมาต้อนรับเลยนะปัจจุบันเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วช็อตนี้ได้ฟรีคิกนะครับเนม่า มาให้วินิซิอุสโยกเข้าในหลุดมาแล้วก็โลซ้ายเข้าไปครับผมวินิซิอุสนะตัวนี้ แล้วก็ทีมนี้คือ FP มันเพิ่มไปแล้วนะ patch ใหม่คือ FP มันเพิ่มแล้วเป็น230แล้วนะก็ไปอัปเกรดพวกผู้รักษาประตูอะไรเอาก็ได้นะสำหรับทีมนี้นะนักเตะนะครับ แล้วช็อตนี้ขึ้นมาครับฟาบินโย มาให้เฟร็ด วินิซิอุสเห็นริชาริสันแล้วตรงนี้เนม่าสอดมาก็โลซ้ายเข้าไปครับผมนะ แต่ปะคือเนม่ามันเล่นกลางรุกได้นะแต่แนะนำว่าต้องเป็นเนม่า ใน full team บราซิลเท่านั้นไม่งั้นมันเล่นไม่ไหวจริงๆนะครับนะ ถ้ามาอยู่ใน full team นี่เล่นโคตรยากเลยนะครับเนม่าที่เอาไปเล่นกลางรุกเนาะอย่างมากก็คือเล่นปีกนี่แหละซ้ายขวาได้อยู่ ตอนนี้ชิปมาให้เนม่าครับพักมาแล้วแย่งมาตรงนี้ก็โลซ้ายเข้าไปครับเนม่านะครับ คือพอมาอยู่ใน full บราซิลถือว่ามันเก่งเลยนะเนม่านะเรื่องการเลี้ยงการอะไรมันบวก stat เพิ่มเนี่ยมันก็เลยมีความเก่งขึ้นมาเนาะเนม่านะครับ แล้วอีกฝั่งชิปมาตรงนี้มงเคลียร์ไปได้ครับมาควินยอสแล้วลาฟินยาครับจะสวน เห็นริชาริสันวิ่งขึ้นไปตรงนี้ก็ตักข้ามไปเลยครับผมถึงริชาริสันด้วยแล้วก็ซัดซ้ายหายเลยครับผมนะ นี่มัน R9 ในยุคใหม่ชัดๆนะครับสำหรับริชาริสันนะ โอ้โหในเกมนี่คือมันก็เนี่ยยิงไกลลูกนี้มันก็พอยิงได้อยู่นะเป็นบางช็อตนะแต่ ข้อโกงคือมันสองเท้าแล้วมันโลได้ในกรอบได้ซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะมันโกงมากนะริชาริสันนะครับ แล้วช็อตนี้เนม่าม้วนมาแล้วส่งออกมาครับจิลเบโตย้อนมาที่เนม่า เฟร็ดชิงไว ย้อนที่ฟาบินโยมาที่เฟร็ดอีกทีหนึ่ง แล้วเนม่าไหลให้ลาฟินยาโลลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมนะ ข้อดีของบราซิลคือตัวมันเล็กนะแล้วมันแบบสอดทะลุทำช่องกันดีนะเพราะตัวมันเล็กไงนักเตะบราซิลแต่ข้อเสียคือมันบางนะครับมันแบบ แบบจะไปเบียดกับอีกฝั่งนี้มันก็ยากอยู่ไงเพราะนักเตะแต่ละตัวมันบางๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ยกเว้นพวกกองหลังกับกองกลางอะไรพวกนี้ที่มันพอเบียดได้หน่อย นะครับแล้วช็อตนี้เปิดมายังไงเฟร็ดยังได้อยู่ ย้อนมาตั้งก่อนครับมาที่มินิเตา ตักค่ามาจิลแบโต้ตรงนี้ก็เปิดเข้าไปแล้วเนม่าหม่งลูกนี้ครับผมนะลูกนี้หม่งคือไม่ได้แรงเลยนะแต่ประตูเขานะครับ นะหม่งแบบธรรมดาเบาๆมากเลยแต่ประตูมันเป็นล้มไปแล้วไงก็เลยเข้าไปนะเนม่าหม่งลูกนี้ มันเทคเต็มหัวก็จริงแต่ก็ยังดูเบาอยู่นะครับ แล้วช็อตนี้ตัดหลังมายังไงยิงตรงนี้อาริซงเซฟครับผม แล้วยังไงครับวินิซิอุสก็เป็นตัวที่ผิวคล่องยิงคมเหมือนกันนะ21U นะครับ ยัดมาถึงริชาริสันแล้วเนม่าต่อครับแล้วก็แทงให้เนม่าปะ ขึ้นมาอีกครับเนม่าหลุดมานี้ก็ปั่นเข้าไปครับสองคนนี้กองหน้าสองคนนี้เนม่ากับริชาริสันน่ะจะสลับกันขึ้นนะถ้าริชาริสันลงมาเนม่าก็จะสอดขึ้นไปนะครับถ้าเนม่าลงมาเอาบอลริชาริสันก็สอดขึ้นไปประมาณนั้นเนาะมันสลับกันนะครับมันเล่นได้นะเพราะมันเกมลุกได้ทั้งคู่นะยิงคมทั้งคู่นะครับ ย้ำว่าใน full บราซิลนะยิงคม <laughs> แล้วช็อตนี้ขึ้นมาครับ เนม่าย้อนก่อนเฟร็ด นี่ไม่มีเขาไม่ได้นะตัวนี้นะตัวทำเกมนะครับ แล้วก็เนม่าแล้วเห็นริชาริสันทำช่องตรงนี้ก็ยิงเข้าไปครับผมนะช่องเล็กๆมันยิงกันได้นะ full บราซิลมันตัวเล็กไงตัวไม่ใหญ่มากมันแบบสอดทะลุช่องอะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่าใครชอบนักเตะแบบตัวเล็กๆสายพิ้วๆเล่น skill เยอะๆก็ full บราซิลได้นะครับประมาณนั้นเนาะ ใครที่แบบว่าอยากเล่นตัวใหญ่ก็แบบเบียด ไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็เล่น skill พิ้วไม่ค่อยเป็นก็ไม่แนะนำนะสำหรับ full บราซิลเนาะ ช็อตนี้ขึ้นมาครับช็อตสุดท้ายแล้วส่งมาเนม่ามันยืนรอแล้วก็ low dive เข้าไปครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆนะสำหรับ full ทีมบราซิลนะครับนะต้อนรับฟุตบอลโลกนะที่กำลังจะมาถึงเนาะ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะบราซิลปัจจุบันนะเดี๋ยวใครที่อยากให้จัด full ทีมอื่นก็สามารถทักแฟนเพจมาได้แล้วกันนะจัดส่งมาให้จัด full ทีมแบบทีมชาติบอลโลกเนี้ยปัจจุบันนะว่าส่งมาได้ที่แฟนเพจเลยครับนะก็ใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.